สวัสดีครับผู้โดยสารทุกท่านผมนายสำเริงศรีใสพนักงานขับรถบริษัทตรงเฮงดี จำกัดขับรถบัสหมายเลขทะเบียน สามศูนย์สองสี่สองสาม ขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะขับรถไม่เร็วเคารพกฎจราจรขับรถไม่ประมาทหวาดเสียวเมื่อเพื่อนำทุกท่านไปสู่จุดหมายด้วยความปลอดภัย และขอแนะนำให้ทุกท่านคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดการเดินทางและเมื่อใกล้ถึงจุดจอดให้ท่านส่งสัญญาณบอกจุดจอดกับผมได้เลยครับ และต่อไปนี้ ผมจะแนะนำวิธีการใช้อุปกรณ์ความปลอดภัยในรถและวิธีการเอาตัวรอดในกรณีเหตุฉุกเฉินครับ วาล์วตัวที่หนึ่งด้านนอกนะครับ บิด บิดเสร็จปั๊บเราก็ชากครับ ชากเปิด อันนี้ครับตัวนี้คือวาล์วตัวนอกจุดที่หนึ่ง และจุดที่สองครับตัวนี้ก็เช่นกัน บิดเปิด ประตูฉุกเฉินก็จะเปิดออกอัตโนมัติครับ ถังดับเพลิงลูกที่หนึ่งนะครับ <coughs> มือขวาจับยกขึ้นมาถ้าเราถือไม่ไหวเราตั้ง แล้วดึงสลักตัวนี้ออกครับ มือขวาจับกดแล้วมือซ้ายจับฉีดไปที่ต้นเพลิงหรืออะไรก็ได้ครับที่เป็น กรณีฉุกเฉิน อันนี้คือกระเป๋ายานะครับ อันนี้จะเป็นยาสามัญ ประจำรถเราสามารถหยิบใช้ได้เลย ยาแก้ไข้ยาแก้ปวดท้องอะไรหลายๆอย่างนะครับ อันนี้คือทางออกฉุกเฉินที่สองนะครับ ดันขึ้น แล้วก็บิด เปิดได้เลยครับอันนี้ เราสามารถเปิดปีนขึ้นไปด้านบนได้เลย ดึงตัวขึ้นไปหรือเหยียบหัวเบาะก็ได้ครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นค้อนทุบกระจกอันนี้ก็เป็นกระจกฉุกเฉินนะครับ กรณีเหตุฉุกเฉินเราหยิบค้อนขึ้นมา เคาะมุมกระจก ไปหนึ่งถึงสองทีกระจกก็จะแตกออก ค้อนทุบกระจกตัวที่หนึ่งแล้วก็ฝั่งคนขับตัวที่สองค้อนทุบกระจก เหมือนกันครับดึงออกมา เคาะตรงมุมมันจะแตกง่ายกว่าครับเคาะสักทีสองทีก็แตกแล้วครับ แบบต่อไปนะครับ ค้อนทุบทุบกระจกตัวที่สามสามารถนำไปเชาะกระจก ฝั่งซ้ายหรือขวาได้เลยนะครับแล้วอันนี้ก็คือตัวที่สี่ ใช้ได้เช่นกันดึงออกไปช่วยกันทุบฝั่งกระจกฉุกเฉิน และจุดที่สองของถังดับเพลิงนะครับเช่นเคย ใช้เหมือนกันมือขวายกขึ้นมาจับ ดึงสลักมือขวากดมือซ้ายจับสาย ขึ้นมาแล้วฉีดใส่ต้นเพลิงได้เลยครับ อันนี้ก็คือเป็นทางออกอีกหนึ่งช่องทางครับ ประตูฉุกเฉิน ดันเหมือนกันโยกตัวแดง ปึ๊บเราจะดันขึ้นลุก ฝั่งนี้จะง่ายหน่อยเหยียบเบาะปั๊บ เปิดดันขึ้น ดึงตัวขึ้น โผล่ด้านบนได้เลยครับ นี้ อันนี้คือประตูฉุกเฉินทางออกประตูที่สองนะครับงัดฝาครอบขึ้นปุ๊บเรากดประตูจะเด้งดันออก แล้วเราก็โดดลงทางนี้ได้เลยครับ นี่ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับผู้โดยสารในการเอาตัวรอดออกจากตัวรถขอบคุณครับ